สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีการทำ PopUp นะครับ คือป้ายโฆษณาเด้งขึ้นมาตอนที่เปิดเว็บไซต์เลยนะครับ และสั่งปิดได้นะครับโดยการ close ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ลักษณะนี้นะฮะ ก็เอาตัวง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ทำ WordPress นะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ เป็น ปลั๊กอินนะครับ ตัวหนึ่งของ WordPress นะครับที่น่าสนใจนะครับ ไปที่หลังบ้านนะครับ ไปที่หลังบ้านของ WordPress นะครับล็อกอินเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยไปที่คำสั่ง plugin นะครับ แล้วก็ add new นะฮะ plugin แล้วก็ add new นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย search ว่า PopUp Maker นะครับ PopUp Maker นะครับ แบบนี้นะฮะตัวนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับทำการติดตั้งแล้วก็กด Active นะครับ หลังจาก Active เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ท่านดีไซน์ไฟล์ Photoshop นะครับ ที่ต้องการโฆษณาให้มันเด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ปลั๊กอินของ PopUp Maker นะครับ เลือกคำสั่งนะครับ เลือกคำสั่ง Create PopUp นะครับ Create PopUp นะครับ หลังจากกด Create PopUp เสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะมีแบบนี้นะครับ ให้ตั้งชื่อนะครับ อันนี้เป็นทางเลือกไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ตั้งชื่อข้างบนนะครับ ว่า PopUp ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ เอาไว้จำเองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ใส่สื่อนะครับ เช่น มีไฟล์กราฟิกก็ใส่ตัวนี้ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ให้ทำการกดเลื่อนลงมาข้างล่างนะข้างล่างนะครับ กดคำสั่ง add new trigger นะครับ คือสั่งให้มันเปิดนะครับ ตรงนี้นะครับ เช่น สั่งให้เปิดตอนที่เปิดเว็บไซต์ขึ้นมาเลยนะครับ ก็เลือกเป็น auto open นะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สั่ง add เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดนะครับ นี่คือมันจับมาเลยนะฮะนะครับ ต่อมานะครับ ให้ทำการกด publish นะครับ publish นะครับ ตัวนี้ หลังจากนี่ผมไม่ได้เติมชื่อนะครับ สมมติผมเติมชื่อว่า test นะครับ test นะครับ แล้วกด publish นะครับ หลังจาก publish เสร็จเรียบร้อยนะฮะ มันจะมากองรวมกันอยู่ที่ all pop up นะครับ all pop up ตัวนี้นะครับ อันนี้คือตัวที่ test เมื่อกี้นะครับ อันนี้คือเปิดไว้จะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าปิดต้องกดอีกหนึ่งครั้งคือปิดอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือปิดไว้นะครับ ก็ผลที่ได้นะครับ ถ้าท่านเปิดก็ขึ้นมาก็เป็นแบบนี้ สมมติว่าผมเปิดตัวนี้นะฮะนะครับหลังจากเปิดเว็บไซต์เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ เนี่ยนะครับ จะมี PopUp ขึ้นมาข้างหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม close ด้วยนะครับ ลอง test ลองดัดแปลงดูได้นะครับ ใช้ง่ายดีนะครับ พอหลังจากปิดตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ปกติของเราแบบนี้นะครับ นี่คือการสร้าง PopUp อย่างง่ายๆนะครับ ด้วยปลั๊กอินที่ชื่อว่า PopUp Maker นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ